แม่นเทวดา หรือนางฟ้ามาแต่ใส
แยบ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 
น้องคิดว่าเหตุผลใส่กับคนหลายใจบ่ได้
เอาบาดนี้โจ้ก่อนพี่น้องไว้ตรงนี้ครับ โจ้ก่อนให้เรียกเนี่ยว่าพังแม่ใส่ภาษาไปก่อน
ก็เลยเว้ากับหัวใจ ว่าสร้างหัวมัน มันเจ็บพ่อเจ็บพ่อเจ็บพ่อซื้อซื้อบ่อยากเว้ากับคนหลายใจ
ว้าวอย่างนั้นนะ
ตายเสียได้แท้บ่
พอแล้ว
กันได้คนให้ได้เลยค่อยนะ ค่อยให้แต่เท่เดียวนี้คันว่าเจ้า
โอเค ตะกี้มีไม้น้อยคือข่อยเว้าน่ะแนบชุดเลยแนบชุดเลยก็ได้อยู่ตะกี้
เดียวเนาะ เพื่อเรื่องชาญนี่แล้วถึงบันไดสิแล้ว
คิดนักบ่
ก็คิดอยู่ว่าบอสเอ้ย
อ่าน
ก่อแล้วตั้งเสาบัดยังกุกปุงอยู่เนาะ
เบิ่งค่อยค่อยก็รู้จักแล้ว
บ่บ่บอสเราไปเนี่ยมันถือกันนะ
บ่ บ่ได้มันออกในลายมือเนาะ
เออ
บ่าวกับไพ่เรื่องอะไรกุ้มใจเรื่องไหนน่ะ
อืม
กุ้มใจเรื่องวิวบ่ขึ้นเนี่ยนี่ฮะ
สองนิ้วนี่นี่บ่ได้ใช้งานโดนแล้วดำปื้อๆนี่
คิดนักดูนี่ตู้
ก็แม่นบ่เบิ่งในมือข่อยจนด้านจนนั้นนี่เบิดอัน
ฮะ
จนแข็งเนาะ
นี้
บ่ได้ไปก้นมันจักเดือนแล้วนี่
โยก็หลายเดือนแล้ว
รอมือคนดูได้ไปเดียวก็มือข่อยได้แข่งกระดันเลยนะ
แม่นบ่ กระดานด้านเบิดอะ
คือเฮียบอสนี่บ่แข่งแน่มันนี่ บ่เพิ่นเห็นหน้ากะไปส่งเมียกะอ้วนรถกลับรถกี่บาทเมีย
โอ้ไปตัวที่อีกแล้วเนาะ
เรื่องจริงพี่น้องเอ๋ยเนาะ
พี่น้องเอ้ย
ลายมือข่อยจะคือไก่
สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตอกแผ่นไหมบ่าวไพ่ตอกแผ่น
มาต่อกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ด
ตอกเส้นแม่ก็ได้ตอกนะ
หิ่งเฮ็ดหยังไว้เครื่องไว้ของของบ่าวเทิดพี่น้องเอ้ย
ไม้ที่แปดจะตั้งโลด
มาเมื่อนี้ก็ได้เฮ็ดประตูประต่างให้เพิ่นเรียบร้อยพี่น้องเนาะ
เพราะว่าเราต้องให้ดวงมันต่อกันเด้
เอาพี่น้องไปไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ต้องเว้าไล่ยายห่าง
พูดเด้เว้าได้เลยทางนั้น
ไปกะเพราไปสา
ป้า
บ่ต้องเว้าไล่ยายห่างดอกนะท่านอายบ่ได้หาการเอา
เอาเด้อเด้
เอา
โตน้องกะมีซ้ำที่อายเห็น
อบาทนี้เด้อ
คงบ่แม่นคนที่อายฝัน บ่ได้ดีมืดส่วนน้องกะคนคือการบ่แม่นเทวดา หรือนางฟ้ามาแต่ใส
แยบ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 
น้องคิดว่าเหตุผล ใส่กับคนหลายใจบ่ได้
เอาบาทนี้โจ้ก่อนพี่น้องไว้ตรงนี้ครับ โจ้ก่อนให้เรียกเนี่ยว่าพังแม่ใส่ภาษาไปก่อน
ก็เลยเว้ากับหัวใจ ว่าสร้างหัวมัน มันเจ็บพ่อเจ็บพ่อเจ็บพ่อซื้อซื้อบ่อยากเว้ากับคนหลายใจ
ว้าวอย่างนั้นนะ
กายเสียกายเสีย
พอแล้วพอแล้ว
ห้องเพลงห้องเพลง
กายเสีย
พอแล้วพอแล้ว
ม่วนอะลิ
สุดยอดสุดยอด บ่จะว่ากับคนหลายใจมาเทิดแล้วหลายใจบ่
ใส่ใส่บ่เทิดนะบ่เทิดแล้วลายใจบ่ถามมึงบ่เทิดก่อน
ขอเงินแน่
เด้บ่เทิดบ่ได้ลาย
จะไปซื้อน้ำส้มนี่
บ่ได้ลายใจจักดิตองอะไร
ใช่
ครับ
ตองไหนบ่
บอกเขาบอกไปแบบแบบแบบเขาบอกอมเขานะเขาตอกใส่ปากเลย
เออ
เอาแบบนี้เลยบ่นี่ครับสุดยอดอาลี ออกจะเลยไหลรุด
อืมกระจาดบ่
สบายขึ้น
เออใส่หมูหาหาเอาหน่อย
อยากกินน้ำเย็นพี่น้องเลย ขาดน้ำเย็นบ่ได้เนาะ
บ่ได้
อยากบ่
บ่ได้กินลายน้ำเย็นกระตับแข็งเลย
งูเห่านี่เช่านี่ดำแล่นไป
กินน้ำเย็นหลายตับแข็งอีก
งูเห่า
อ่ะ
เพราะว่ากินยาลายที่ตับแข็ง
ว่าเป็นตาย้านแต่บ่เถิด นี่เอาตัวนี้ก็ได้ไปจักบ่เถิด
ลายยาลายกระปอดเบิด
ยาเด้อเด้อ
ใหญ่โพดบ่พอดีแล้ว
ยินบ่
มันจังเต็กมันจังแน่น
ถ้าญาติปอดเบิดละยาเด้อ
คอยมืดคอยไปห้องหมอคอยเฮ็ดไหมปอก
บ่ได้แล้วบ่เถิดนะมันแข็ง
เฮ็ดไม่อีก
มันแข็งตอกก็ตอกนิบนี่ก็ได้
เก่งแท้เนาะบัดนี้ฮะ
อ้าวกระหมอกเก่งเนาะ
มันเออ
เป็นว่า
เก่งอะไรกระปอดเฮ็ดไม่
อย่ามันมันสิหักมันสิแข็ง
สุดยอด
ตอกนิบให้มันมันคู่ออกให้มันแน่นก็พอเออ
แค่นี้ให้มาเทิดเลย
ขอนี่นี่นะ
ได้ละนี่ก็ได้
ไอ้นี่ อ้าวไอ้
มีแต่ว่าคุ้มมันนี่เด้อบ่เถิดเด้อมื้อนี้
ถุงกะ
คุมไฟมันใหม่เนาะ
ไอ้นี่มา
เพราะว่ามื้ออื่นนึกเทื่อมื้ออื่นนี่เขาคือเอาดีบอกแหละว่าจะได้เริ่มเลยเจาะน้ำเจาะในก็ได้ พร้อมนะบ่นี่
ไอ้ผู้ว่า
พร้อมนะบ่สิหิวน้ำนะ
เรื่องอยู่
ได้แท้บ่
ไปไว้เข้าไป มามามาความเฉยเลย
ไอ้ไอ้เทือนก่อน
ไอ้เด้อ ไอ้เด้อเด็กขอเงินนะ
เฮ้ยนะ โอเคได้ละเถอะนะ
คนดีได้ปฏิจาร
ไอ้นี่
คนดีมาเถิด
ไอ้บัตรขอในเงิน
พูดอะไร
อ้าวเงินไอ้เทิดฝากไปอยู่น้ำเจ้า
เนาะพี่น้องเอ้ยผม ให้บ่เถิดเพิ่นเคลียร์ทางนี้นำมื้อนี้ ไปจูดไปเผาอยู่ในนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ขอสิบพัน
เดี๋ยวจอน้ำจอในก็แถวนี้
คอยซื้อชื่อน้ำส้มขวด
อ่า
เนาะ
สี่เหลี่ยมกิน
โอ้ให้หัวโลดๆเราได้
บอกไอ้วอลโลนะพันหนึ่ง
เจ้าได้สี่ เราได้อัน สี่สิบพันผู้เช่าเนี่ย
ไปกดมาเองกินเองฟิวมาเองนะ
นี่บ่จะจะแนบบ่
เจ้าชื่อไหนว่าเถิดบ่
ได้แล้วถือแล้ว
แม่
ได้แท้บ่
ไอ้แม่
กันได้คนให้บ่ได้เลยค่อยนะ
มากินเนาะ
ค่อยให้แต่เถิดนี้คันว่าเจ้า
โอเค ตะกี้มีไม้น้อยคือข่อยเว้าน่ะแนบ
ก็ได้เอาแล้วก็เอา
ชุดเลยแนบชุดเลยก็ได้อยู่ตะกี้
เดียวเนาะ เจ้านับค่อยเข้ามานี่เมื่อละ
แม่น
อะไร
ห้าสี่ห้าสิบนะ
ไปแล้วสามีก็ได้
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วแน่นแล้ว
นี่ตัวเทิงอีก
นี่ร้อยมาให้พอเทิดเด้อ
ด้วย
แล้วก็ไล่ต่ออีก
ถ้ามันเป็นหนึ่งแสนเป็นเงิน คอยเอา
โอเค
คอยคอยให้เจ้าไปซื้อเรียบร้อยมาให้พอเทิด
ด้วย
ให้
ถ้าเรามีไม้
ให้ได้ใบก็ไปยืมเรื่อยไหมแม่
อันนั้นตะกี้ไล่แม่นยังตัวนั้นแหละเถิดเลย
เลยใส่
กับส่วนนี้
เรื่อย
เจ็ดหมูต่ออีก
เล็กปลาตอง
ในเงินปลอดภัยก็ได้ได้
ได้วานนี่นะ
ได้ปลาตองนะอยู่นั่นเราอะ
เดี๋ยวเพื่อนเอ้ย
เพื่อนปลาแต๋ว
ปลาแตวนะ
ยืมแล้วเราได้อยู่ดอก
เออ
เล็กปลาตอง
ช่วงนั้นเขาให้คอยไปเอาสลิงอยู่ในเฮือน
บอบอ
เฮือนนี้ลุง
ชาวไว้
สารว่าวสิ่ง
ไปที่
ได้เด้อบัดนี้เด้อเอ็มร้อยเด้อเอ็มร้อยห้าสิบเด้อมาให้บ่าวเทิด
หลายคนอยู่สงสาร
สงสารจะเฮ็ดอะไร
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยร้อนทุกคืนเดือเดือเดือดึงดึงดึง
ร้องเพลงยังนะ
ได้เงินแล้ว
หลับลงอยากนอนไม่ยอมตื่นก็ทุกค่ำคืนเธอเธอที่ไฟ
ไปนี่แม่ยืมเล็กปลาตองนะพอแล้ว
ฟ้าไกลเออ
เอาเงินให้แล้วห้องเพลงเนาะ
ก็ได้กับเฟอแต่ฟ้าร้อนร้อน
เจ็บหัวคือกันได้บ่
กาลมซึนซ้อนโดยเธอไม่รู้ตัว
เอฟซีบางคนกับหัวจนเจ็บท้องว่ะ
เจอเธอทีไรจิตใจ
ไอ้เธอจะขึ้นตอกอยู่นี่บ่
เต้น กลัวฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ
ตอกหัวนี่บ่
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
<laughs> อ้าพี่น้องเอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเพิ่นว่าเบิ่งพอบ่เครียด
ไปยังหาเป็น
เอาไปเอายัง
เนาะ คำๆเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
เล็กปลาตอง
เล็กเลื่อย ปะลือลือเล็กสี่ลือเล็กเลื่อย
ปลาตองปลาตอง
ปะต้อง
เล็กปลาตอง
เล็กเลยแจ๊ดๆนี่นะ
เล็กเลย
เล็กมือ
เล็กตัดมาสิเล็กตัด
สิได้บ่ถ้าเบิ่งอยู่แล้วสิไปสิได้บ่ฮะ อันนี้ก็บ่เทิดแต่มื้อหน้าเจ้าก็ อันนั้นเอาให้เพิ่นเนาะของเพิ่นอันนี้ยับอิงไว้หัวไปให้เพิ่น ได้บ่บ่เทิด โอเคป่ะน่ะ
เขาอ่านแล้วกับไพ่ที่เข้าได้ เนาะ
ทางชีวิตเขาดิ
ครับแล้วบัดนี้คันได้อันนั้นมาคันได้อันแห่ได้ใช้มาก็สิเทนี่แหละครับชอบนึงก็พอแล้วเอาเทบางก็ได้
สอบนึงเทบางเอาก็ได้เททรายเทเอา
เฮาว่าจะเอารถ
กับห้องน้ำห้องในแล้วเพราะว่ามันต้องได้ใส่ได้บ่ดีเอ้ย
ว่าจะเอารถแล่น
เอาไว้บ่เหยียบมันบ่เปื้อนนี่แล้ว
เนาะ ไปเป็นนะก่อน
เปียก
ดูให้พอเห็นบ่มาเท
บ่แม่นเทเป็นเนาะ
เทเป็นได้
<laughs> เว้าหยอกเพิ่นเนาะ บ่แล้วสิเว้าหยอกเพิ่นเด้อ เออเอายาวสั้นเลยก็ได้บ่เทิด
น่าใส่รถเนาะ
แม่น เพราะว่าแนบชุดเชิงไม้รถมันจังแน่นอีกกันมันบ่เป็นหยังดอก
ของน้องแฝดน้อยเก่งเลย
ถ้าว่าเฮามีไม้อันจังไผ่หยังไม้อันนั้นน่ะเขาจังเฮ็ดชุดเลยข้อยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดนะ แฮ่งคักล่ะ บ่เป็นดอกก็เห็นเขาเจ้าเฮ็ดซื่อๆเอาดิเอ้ย
ยอมรับบ่เนี่ย ยอมรับบ่เป็น เป็นหยังน่ะ
ตอกตัวนี้แล้วแล้วก็มีแต่ว่าเคลียร์พื้นที่เนาะบ่ซั่นเนาะ
อาจารย์เด็ก
เด้อ เคลียร์พื้นที่ตัวนั้นแล้ว หาไม้คุมจูดคุมหยังอันนั้นแล้วเนาะ
เห็นรถตู้ข่อย ที่กล่องของเจ้า
นั่นบ่
แม่นเพราะว่าเราอยากเก็บกวาดพื้นที่เด้
จะให้มามาคนดึงใส่
เราสิได้เจาะน้ำเจาะในเด้บ่เถิด เฮ็ดเอาแล้วเราก็ได้พวกเพิ่นสิเฮ็ดให้
ยังมาลุยตัวนี้ต่ออยู่ทารอสบาย
แต่มันก็จะเป็นของเราเด้อบัดนี้คือบ้านคือเมืองหมู่เด้อบ่เถิดเด้อบัดนี้
แบบต่อปากกระจัดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันอันนั้นนะวะ แล้วจังจับมันตัวดุมนะเอาสองตัวนั้นก่อนเออ มันถ้าว่ามันบ่ได้เราก็หักออกก็ได้ แนบชุดเลยมันจังแน่นยามัน จังงามมันจังคักคักแน่น เออเกย เออเกย นั่นละ โย่
โอ้น่ะลุดแหละ
ขึ้นไปตอกเส้นก็ขึ้นไปตอกเส้น
ไปต่อเชนก่อน เอ้ยจักโตเน็กตอกเชนนะ
มันจะบุหมวกไปจ้ะ
บอกเลยก็ผูกหกบ่
หกหกปะ
ถอนตึดเลยบอกกินนี่
เอาเอาผู้แปดเลยผู้แปดนะทงนี่
ปัดเลย
นะทงเจ้าอะไรผู้แปด
ชื่อน้อยมากินในกว่าตุ อยากนอนแห้งนี่
ชื่อเอ็มร้อยจังไดชื่อมือเช่านี่
ไผซื้อนะ
ค่อยนี่แล้ว
ไผออกเงินนะ
ค่อยนี่แล้วไปซื้อมือเช่านี่
เบาลิ
เกือบ
เบา
คำว่าเชื่อกันถามร้านค้าเพิ่น
ข่อยเด้อรอบนี้เด้อ
เบาลิได้ออกเงินเมื่อเช้านี่
เกือบข่อยรอบนี้นะ
ต้องขอบคุณเบาลิ
ค่อยซื้อได้ตู้ไอ้เช่านี่ฮะ
แม่ไผเป็น ผู้ออกเงินนะ
บ่ฮู้แต่ว่าค่อยซื้อเช่านี่ฮะ
ไผออกเงินวะ
การโอบ่ออกเงินนะแต่ว่า
ข่อยแล้ว
เบาลิ
ค่อยเป็นคนซื้อเนาะ
แล้วไผเป็นผู้ได้เงินสี่สิบพันนะ
เบาคำไพ่
บอกไพ่คือเก่านะ
ค่อยก็ให้ค่อยก็ให้สบายเลยเด้เจ้าได้ตั้งแปดสิบผู้ตู้
เอา ว่าง่ายๆยั่วหมูชื่อได้กะยั่วเอาเงินหมูอีกได้
คือไผอะไร
มามาอันเอาตรงๆจากขั้นบ่ได้นั่นก็จักห้าสิบกว่าจะไปซื้อที่นี่มั้ย
เนาะ โคตรอะไร
หุ้นกันบ่
บ่แล้วเงินเพิ่นแล้ว
เพิ่นได้สี่สิบบ่ทาง
ได้สี่สิบจะเอาห้าสิบป่ะเนี่ย โอ้ยสบายดีพี่น้องขาดทุนแล้วบัดนี้ฮะ
ขาดทุนบ่
แม่นพอเมื่อกี้นี่ก็ให้สบายไปซื้อเอ็มร้อยกับสิบพันกีบบัดนี้ยังเหลือสามสิบป่ะนี่ฮะ
เป็นเนาะ พอแพ้ใส่ประตู
เป็น
สร้างไงนี่
สุดยอดแล้วแหละ
เก่งอะไร
ท่านเพิ่นก็บ่เฮ็ดเฮือนทรงโมเดิร์นแล้วเบิ่งถามเรื่อง
แม่นให้มาสิบเลย
โอ้ยจะ
เฮือนพ่อลูกแพทย์ก่อน
ให้มาสิบเลย
หน่อย
เนาะ
หน่อย
เป็นจังไดเฮือนชานน่ะฮอดไสแล้วคือว่าเฮ็ดเฮือน
ยังคือเก่าบ่บอดเลย
เอฟซี เอฟซีก็บอกผ่าเงินมาให้เบารีบไปเชื่อไพ่พ่อแพทย์เนาะ
ยังตั้งเสาสำราบอยู่
ตั้งเสาเกเรอยู่ไหน
เฮือนพ่อแพทย์ว่า
คอยให้นะเห็นแล้วนะอย่าเห็นให้คอยให้ได้แบบนั้น
ตั้งเสาเกเรอยู่
ให้เรื่องไหน
โย่ดีใจเด้
แต่ว่าสมมุติว่ามีแม่ใจดีพากมาให้
ชึ่งบ่
ให้ค่อยชื่อไปเชื่อไพ่นะ
ปาดโต
ให้แล้ว
สาธุ
ไล่ดมหำไปแล้วพ่อแพทย์
<laughs>
พอแผ่เนี่ยยันจะน้ำตาย้อยข่อยว่า
ตั้งเสาว่า
ตั้งเสาแล้วบอบอส
กองแอวเรียบร้อย
กอเอลแต่
ดินดอนตอนหญ้าอันทอกเรียบร้อย
ยัง งบประมาณหมดก็เลย
ที่ดินบ่มีโกนก็ป้องอยู่ดีฮะ
แม่น
ฟังเว้านี่ บ่ซ้ำไอ้เทิดบ่เจ้านะ
บ่
ไอ้เทิดเราแล้วเหรอแล้วนี่
เรียบร้อยของเรานะ
เสาจนเขียวมันเกิดกี่ใคร
หยอกพ่อแพทย์ที่เท่าไหร่ บ่มีหยัง
ยังไม่ได้ถม
น้ำน้ำฝน
ถามข้าวกัน
น้ำฝนถึกชาวจนเขียวคือว่าหั่นแหล้ว
อ๋อ
ยังบ่ได้มุงหลังคงหลังคา
ว่าที่จ้างเขาเจ้า
ฝนทำ
ไม่
เอาดินมาถมรถ
ไม่มันยังพอเบิดหรอบ่
เขาว่าสูงอึ้งเลยพอเพชร
ไม้ก็ยัง
ฮะ
ไม้นี่ก็ยังมาบ่ได้เครื่องมุงหลังคงหลังคาที่ได้แน่ก็เป็นไม้มงกบนี่แหละได้แล้วแต่ว่าวงก็ยังบ่ได้ต้องไปจ้างเฮ็ดอีกคือเก่าหั้นนะ
อ๋อเจ้าตั้งขึ้น
กับบาน
บานประตูยังบานประตู
บานประตูนี่ก็มีแต่ไม้ยังบ่ได้เฮ็ดคือเก่า
อย่าว่าถึงเรื่องบาทประตูนะพ่อแพทย์
เจ้า โอ้วงเท่าไรจ้างเขาเฮ็ดนะ
กับวงละแสนปลายว่าซั่นล่ะ
ว่าถึงเรื่องถมดินก่อนเป็นยังไงนี่จะพ่อเงาป่านนั้น
เพราะว่า คำถามของอันทีมงานถามมากับเขาสิตอบไปตามคำถามเด้
เอาที่ขันบ่
ทีละคันแต่ว่าเรื่องถมดินนี่ก็ยัง
เอาลักๆเอาถมดินก่อนนะจึงเห็ดกอจึงเห็ดบานประตูใช่กันนี่ฮะ
แม่นเพราะว่ายังโกนป้งอยู่ตอนนี้นะงบประมาณหมดบ่บอสเด้
โดยนั่นแหละข้อยจะถามข้าวเบิ่งซั่นดอก
โกนกงป้งอยู่
ข่อยซื้อแห่ซื้อทรายซื้อบล็อกซื้อเสารวมๆเบิดแล้วน่ะเบิดอยู่สาม สามสิบปลายล้านพุ่นได้
ทางใจสร้างบ่
โอ้ฟังเว้านั่นนั่นไปนั่งล้มกันอยู่
ซ้ำนั่นนะ ทำค่าสร้างค่าหยังพร้อมได้
มานั่งล้มกันอยู่เตียง
ทางใจสร้างเนาะ
แม่น
ล้มพอแพทย์กัน
พี่น้องเอ้ยทางพ่อแพทย์เพิ่นกายเฮ็ดเฮือนแล้วนะ
ฮะต่อสิมาล้ม
มีแล้ว
ยังโกนกปงอยู่
มีแนวเซอร์ไพรส์ข่อยว่าจะมาล้มข่อยเดี๋ยวนี้
เอาเลย
มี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 
อ๊าต
อ้าวอันนี้พี่น้องเอ้ยมีอย่างนี้มาเสื้อไผ่น้ำ
ข้าเจ้าแล้วบ่แผน
บ่บอส
บ่บอสบัดนี้
ยั่วถ่ายพอแผ่นเลย
พ่อแพทย์เล่าตาที่ย้อยนะ
สิตั้งกล้องเว้าน้ำกันเลย
ก็ให้ถามข้า
นะ
มากันเมื่อวานนี่นั่นข่อยเมื่อป้าเพิ่น
มานั่งได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากถามก็ได้ มาถามน้ำกันเจ้าหน่อยจังไปเฮ็ดซอยบ่เทิดอีก
โดยสบายดี
สบายดีสบายดีเพื่อนสุขุสุขคน
เมื่อวานนี่น่ะโดยสบายดีอัน เอฟ ซี พ่อแพทย์เมื่อวานนี่ข่อยเมื่อพ่อกับเจ้าอะไรเพิ่นว่าจะจับไก่นี่ฮะ
ว่าจะถามแพทย์เรื่องเฮือนเรื่องซานแต่คือ
ให้จับไก่
จะโอว่าจับไก่แบบแบบนี้ว่าเมื่อป้าโลดวะ
ได้ยิน อ้ายคนรุ่นราวข้าวเดียวบ่แม่นว่า ชั้นชีเขาออกรถออกล่างมันวุ่นหนนะ
หน่อย เอบอ่า
เนาะ
หน่อย
อยากได้น้ำหมูบ่
เจ้า อยากได้และทางใดอยากได้
เจ้าอ่อนบ่
จะไผบ่อยากได้คนนั่นนี่เอา
พอ พอแผ่เราอยากได้อยู่หาคือกันยังบ่แล้ว
โฟกัสที่เพื่อนก่อนไปนะ
นั่นแล้วจังหวะนะ
เอาง่ายๆซะ เรื่องรถนี่ก็อยากได้แล้ว
ตั้งจักปีแล้วเฮือนนะ
ตั้งบงเดือน
หลังหลังสงกรานต์เนาะบ่แพ้
หก แม่นเดือนหกออกใหม่ สิบ สิบเอ็ดคำนี่แหละ
ปีนี้ว่า
แม่นเดือนหกที่แล้วนี่
โอ้ แต่เก่านะอยู่น้ำพ่อเฒ่าไม่เฒ่า
อยู่น้ำพ่อเฒ่าไม่เฒ่า
ตอนนี้ก็ยังอยู่น้ำปะเฒ่าไม่เฒ่าแล้วว่า
ตอนนี้ยังอยู่พ่อเฒ่าไม่เฒ่าตอนนี้อยู่น้ำกันน่ะทั้งเมื่อน่ะมีอยู่สิบสามคน
เอ้ยนี่เฮือนหลังนะ
ทั้งลูกทั้งหลาน
แม่นครอบครัวข่อยนี่มีสี
หลายอะไร
แจ้วอัน
เป็นครอบครัวที่ใหญ่เนาะ
รุ่นแจ้วงัวกินตัวหนึ่ง
ถ้วยนึงนี่บ่พอกินนะเอากับข้าว
อ่าหยอกหยอก
มีแจ่วถ้วยนึงนี่บ่พอกิน
เบิ้งคอยสิเบิ้งลายมือให้เป็นปีใดสิแล้วเฮือนนี่
เอาเบิ่งดู
อ่า เบิ่งดูพี่น้อง้
โอ เบิ่งเบิ่งเอาไม้ก่อนมาเคลียร์อะไรมันเป็น
โอ้ย
โค
เอาเล็กตะปูเป็นยังไง
อื ม
มีเขี่ยอีกเนาะ
โอ้เส้นนี่โค้งหนีเนาะนี่
หามิกเป็นยังไงหามา
คงหนี อาจารย์ได้พี่น้องเอ้ย
เส้นนี้นี่เพิ่นเอิ้นว่า อ่าเส้น
อันนี้ถ้าเชนนี่มันยังไงเชนนี่นะ
โอ้ยเจ้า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 มาขีดออกกะลินี่
นี่ เอาแบบนี้ได้มันตามเส้นมันเลย
เส้นวาสนาถ้าลงมาฮอด ใกล้กันพ่ายผู้แคนนี่ละบุญวาสนาเฮามัน
อายุยืนบ่
อายุเยินแล้วก็
โอ้
เฮาเฮ็ดหยังก็อยากสมหวังแต่อันนี้มันห้ลีกไว้จักหน่อยอีกจัก
โอ
โอ
อยากเสียดไปเลย้นึง
ปีหนึ่งสองปีพอแล้วแล้วเฮือน
ปีหนึ่งสองปีเขาว่าเขาว่าแบบแบบข่อยได้จากตู้นี่
เนาะ
เลย
ฮะ
แบบข่อยนี่ยังไก่เนาะ
มันหยังเจ้าผัดเฮือนห้าหลังอันนี้ป๊อ
เก่าแล้ว ใช่
อลีได้หั่นน่ะ มีจักหลังเอา
ห้าใช่ หลังที่หกกำลังเริ่มนี่ฮะ
เอาแล้วแม่นความข่อยแล้วหั่นน่ะฮะ
เอาแล้ว เฮือนงัวเลยตู้
หั่นนะนี่เฮือนมันจุ่มอยู่นี่หั่นน่ะห้าหลังหั่นน่ะห้าเส้นนี่
ป้า
แม่นดีบ่
เป็นอะไรเนาะพอพอเห็นเนาะอัน
แม่น
เพิ่นมีจักหลังแท้
บอกเฮียบด
เฮือนเพิ่นมีสองหลังสามหลังพุ่นแล้ว
เริ่มไปไกลแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ห้าได้ในหั่นน่ะ
มีแต่เฮือนนอกเฮือนใน
ไปไกลแล้วบ่เบิ่งฮอดลายมือเป็นละ
ว่า
หมอดูเพิ่นว่าหมอดูผู้ใดจะ
อ่ะอยู่
บ่ข้อยเคยเรียนมาเด้
หั่งแล้วให้มาเบิ่ง
ข่อยว่ามาอยู่กับเบื้อยใบดนแล้วว่ากันเป็นเบื้อยใบเบิดแล้ว
โอ้ลายมือเป็นโตเอ็มคนมีบุญวาสนาได้
เจ้าน่ะ
ไปตัวเอ็มเนาะ
พอลูกแพทย์เนี่ย
ตัวเอ็ม
สุดยอด
แม่นนี่
ขึ้นมาเทิงนี่เป็นกากบาท
อยู่ไส
นี่
นี่
เห็นบ่
แมน
กากบาทเป็น
อืม
แมนกากบาท
ลายอัน กากบาทอันใหญ่แท้นี่
เนาะ
เออ
เลย
อืมคนมีเทวรุษเทวดาคุ้มครองเลยนี่
สาธุ
แมน กากบาทใหญ่
ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งแยงได้แบบนี้
โอ้สาธุสินะ
อลี
คนแบบนี้นั่น
คนอัน
พอเท่ากับเพลงแบบนี้นะ
ถ้าผู้ชายนี่ สิเบิ่งข้างขวา
โอ
ด้วงโชคชะตาเบิ่งสิเบิ่งกัน
ในไสบาทนี่ข้างขวาคือลึบไปแล้วบาท
เบิ้งข้างครัวบัดนี้พี่น้อง
อ่
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวยังอยู่
ลุยไปแล้ว
า
ยังอยู่นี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 ่
เบิ่งคอยเบิ่งกัน
มันยังนี่ฮะ อยากคือลิ้นงูแท้นี่ฮะคือเป็นแงมแท้ บ่แม่นลิ้นงูป่ะ
ตอนนี้นี่พ่อลูกแพทย์นี่
ว่าหยัง
ยังกุ้มใจเรื่องนึงนี่
เรื่องไหนเนาะบาทสิถึกบ่บาทนี่
อุ้ยตู้สบายดี
เรื่องอันเพื่อเรื่องชาตินี่แล้วเรื่องบันไดสิแล้ว
คิดนักบ่
ก็คิดอยู่บ่บอสเอ้ย
อ่าน
ก็แล้วตั้งชาวบัดยังกุกปงอยู่เนาะ
เบิ่งค่อยค่อยก็รู้จักแล้ว
บ่บ่บอสเราไปเนี่ยมันถึกอะนะ
บ่ บ่ได้มันออกในลายมือเนาะ
เออ
บอกกับไพ่เรื่องกุ้มใจเรื่องไหนน่ะ
อื ม
กุ้มใจเรื่องวิวบ่ขึ้นเนี่ยนี่ฮะ
สองนิ้วนี่นี่บ่ได้ใช้งานโดนแล้วดำปื้อๆนี่
คิดนักดูนี่ตู้
ก็แม่นบ่เบิ่งในมือข่อยจนด้านจนอันนี้เบิดอัน
ฮะ
จนแข็งเนาะ
นี้
บ่ได้ไปก้นมันจักเดือนแล้วนี่
โยก็หลายเดือนแล้ว
รอมือคนดูได้ไปเดียวก็มือข่อยได้แข่งกระดันเลยนะ
แม่น กระดานด้านเบิดอะ
คือเฮียบอสนี่บ่แข่งแน่มันนี่ บ่พื้นเห็นหน้ากะไปส่งเมียกะอ้วนรถกลับรถกี่บาทเมีย
ก็ไปตัวที่อีกแล้วเนาะ
เรื่องจริงพี่น้องเอ๋ยเนาะ
พี่น้องเอ้ย
ลายมือข่อยจะคือไก่ขี้เคียขี้เหงื่อนี่ได้อหั่นน่ะ
ว้าติดตัว
ปอลายมือไปชี้นั่นเพิ่นว่าว่า คนบุญมาเทวดาคุ้มครองเลยไปชี้หา
สีห่างสีมีไปมื้อหน้า
สาธุ
แม่ทางที่มีเป็นดีไปเมื่อหน้าอีกบ่โดนจะได้
แม่น
อ่ะ
รถวิโก้
อ่ะหยอกกันพี่น้องไปถามข้าวถามข้าวพ่อลูกแพทย์เนาะเ
ขับเคลื่อนสี่ล้อ เนาะ
แม่น
พราะว่าก็เห็นเพิ่นถ่ายคลิปตอนต้นต้นอัน เดือนหกเดือนเจ็ดนะว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานเฮาก็เลยบ่ได้ถามข้าว เลยมื้อนี้มาตามบ้างแม่น
ว่าคืบหน้าคืบตาไปฮอดใส่บ่
ถามบ่าวบอสแน่ที่ออกรถเมื่อใดเด้อเว้ย
โอ้ ฮะ
เพิ่นเจ้าเฮ็ดคลิปถามเพิ่นเด้อ
โดย
ว่าเนาะค่อย
แก้แค้น
ถามตอนนี้เลยแล้วเนาะ
แล้วข่อยก็สิเฮ็ดคลิปถามเพิ่นอยู่
ค่อยละ ยังเฮือนบ่ทันได้ทราบซ้ำสิเว้าเพียง
โอ
หากแต่ว่าสิเอารถก่อนบ่เพราะว่ามีหมองอยู่เลยเด้บ่สาบก็คอยสาบ
้
คำมีเงินนี่สิเอารถอยู่
ตามที่หลังเนาะพ่อเพชร
พอได้
อืมให้ขี่นำเลยเด้เนาะพ่อเพชรเนาะ
ให้ถ่ายคลิป
ค่อยนะว่า ยามแรกสิค่อยสิเอาแค่คันนึงค่อยนะ
โอ้
รถถีบให้ลูก
แน
นี่
่
โอ้เห็นทีมงาน
ดีๆซะ
หลายๆช่องช่องใหญ่เพิ่นได้รถได้ล่างเนาะเฮา
ได้รถที่
เอาก็
แม่น
ช่องน้อยต้องสู้ให้มันได้คือเพิ่นเนาะ
เอาก็ได้
แม่นเรา
เอาก็ได้รถถีบให้ลูกเนาะ
เว้าง่ายๆเราโฟกัส
แม่นแม่น
อ่าแบบว่ากลุ่มครอบครัวนี่ก็เอาละเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้นี่ก็เรื่องรถเรื่องรางนี่
แล้วแต่บุญวาสนาเนาะ
ก็อยากได้แหละแล้วแต่บุญวาสนาบ่วัดเอ้ยเราบางเทื่อเราแบบว่า
คอยหาคอยหาไปเนาะ
โฟกัสสูงหลายนี่มันสิเมื่อยเราสิท้อเองเราแล่นนำนั่นหั้นนะค่อย
เฮาแล่นน้ำ
บ่
เป็นค่อยไปแม่น
มูลบ่
เว้าเพิ่นความอยากได้มันก็อยากได้เนาะ
อยากได้ที่เราไปแล่นนำสังคมหลายมันก็เมื่อย
เชื่อบ่ บ่ค่อยในบ่หาดอกเงินนี่ให้มันได้หลายบาดเดียวค่อยสิถือเลขเอาเฮ้ยเว้า
เฮ้ย
พันดีบ่พันดีบ่
ยอกพี่น้อง บ่ หมู่ซื้อเลขลอตเตอรี่ยังได้หกโตต้องถือเลขหกโตเท่านั้นจังสิได้นะค่อยซื้อ
แม่น
จึงจะได้ลดน้ำมูลนะ
งวดละสิบพันจะเชื่อว่าค่อยซื้อคู่งวด
โดย ซื้อคู่งวดเลย
อ่างวดละสิบพันปองละพันกีบ
อืม
ความหวังต้องมีสักวันบ่
ถ้าเป็นเงินไทยก็งวดละเช้าบาทนะ พอได้พัง
บ่ได้ลุ้น
ไฟรุ่น
อ่า
ความหวังของคนจน
ก็บ่ได้ซื้อดวงลายดอก นะ
คันว่าถือเลขหกตัวคันซื้อ
เนาะ
แม่น
ก็ให้ขี่น้ำเลยเด้อ
สำนี่บ่สิถามนะ
ซ้ำซ้ำนี้แหล้ว
โอ้ฉันสิไปช่วยบ่เทิดเด้อนี่ผู้
ซอยเราเรื่องไหนเราก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
ก็จะไปซอยทั้งบ่าวจานโอ้บัดนี้ฮะ
โอ้
แต่ว่าถ้ารอสบายไปเอาเรื่อยๆมา
พอแพทย์นี่
ทางทีมงานก็เลยพากันนั่ง
คนบุญวาสนาสูงอะไรนี่นะ
สำไดนะ
ฮะ
สูงสำไดนะ
เพียงใด
แบบว่า
เพียงบ่แอวเอิกกันกับหัวเข้านี่
ลายมือตัวเอ็มนี่หั่งมีไปเมื่อหน้า คันเจ้าบ่เกียจค้าน
คันดูอ่อนบ่ ว้าวถืออีดีนี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น เราต้อง
สิบ่สิบ่อดบ่อยากบ่พาเมียขอข้าวแล้ว คันขี้ค้านนี่รับรอง
ต้องได้ขอเขาแน่นอน
ต้องได้ขอข้าวกิน <laughs> เนาะ แม่นบ่ค่อยเว้านะ
แม่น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 
อาจสิออกมาถึกได้นี่เนาะ
เยับ
แม่น
ให้มาคลิปเลย
คุมื้อนี่เฮือนชานนี่ก็ยังบ่แล้วในลายมือนี่แม่นอหลีบ่
แม่น ยังตั้งเสาสุดรูปอยู่
อันเด้
แต่ว่าอีกบ่โดนเนาะ
แต่ว่าลายมือผู้นั้นเป็นยังจะขึ้นหาหลังบัดเดียว
ก็
มันมีอหลีบ่หรือบัดใดนะ
ก็ โดนบ่โดนนี่ก็ยังเว้าบ่ได้ได้บอกกับไผก็
โอ้ยเราเกิดก่อน
เพราะว่า
เราก็ให้เรามีแน่ เอามา
อ่าสบาย
อะไรมาเลย
แล้วบัดนี้ฮะ
ร้องเพลง
ได้มาบ่พี่น้องเดือจะป้าบัดนี้พี่น้องเลยทางทีมงานก็รออยู่
เพราะว่าดินก็ยังบ่ได้เอาเข้าหั้นนะ
อื
ก่อนอื่นก็สิเอาดินเอาหยังเข้าไว้ถมให้มันแจบมันหยังอีกก็ยัง
ม แต่
เพิ่นว่าเอาสูงบ่อันเอาดินถมนะ
ข้าเอาเมียมานี่
ก็งบประมาณบ่มีหั้นแหล้วตอนนั้นน่ะ
จักปีแล้วซะ
ตอนนั้นเพิ่นว่าเท่าไหร่นะ
เอา
ก็บ่รู้คือกันเพิ่นก็เว้าว่าหลายหลังเติบหั้นแหละ
ฮะ เอาเมียมานี่นะจักปีแล้ว
มันเป็นตาแม่
ฮอดบ่สิบปีบ่แพ้
มันเป็นงึกงักเออ
หกเจ็ดปีได้ได
หกปี
เป็นตาแม่
เจ็ดปีพู้นแหละ
มันเป็นงึกงักงัก
เจ็ดปีแล้ว
ประมาณนั้น
เพราะว่าน้องโตโต้เต้กะ
อืม
สี่ปี
เจ็ดเลย
สี่ปีเกือบห้าได้
ห้าเลยห้าเลย
อืม
ประมาณเจ็ดแปดปีเนี่ยเนาะ
พ่อเองเต็กแล้วเอาเมียมานี่
แม่น
บ่มีไอ้เธอเลย
สิบสามปี
เขาบอกให้กูนะไปถามมึงอีก
โอ้เอาแต่น้อย
เอาแต่สิบเก้าปี
หลายๆ
เขาบอกให้เขาไปถามไอ้เธอ
ค่อยนะ
อ๋อ
อีก เขากวนตีน
เอา ข่อยยังว่าเอาเศร้า
คอยไปยืมเล็กจากปะ
เจ้าเอาสิบเก้าเนาะ
สิบเก้าเข้าเช้านี่แหละค่อยเอาเมียนะ
แต่เขาว่าเล็กเลื่อยบอกว่าแม่เล็กเลื่อย
โหดอะไรท่ะ ทางบาบอสนี่พี่น้อง
สามสิบป่ายเดียวนี่
โดย
จะปวดประสาท
ลูกใหญ่ใหญ่ชุดจักปีแล้วลูกโคกมา
แต่พวกเราคือบ่มาเฮ็ดแน่
ลูกใหญ่สุดกับ
เขาเฮ็ดไก่ใบแล้วเขา
เก้าปี
โดย
บ่กล้าเขาเอาวานพวง
น้ำลังก้อยจ้ะ
แถวนะมาเฮ็ด
ยอก็แม่นแล้วเจ้าปัดสี่สิบปีแล้วเนาะ
คอย
แมน
แม่น
ฮะ
อันนี้แหละตก
คอยรถได้ตั้ง
คลิปนี้ก็ได้ถ้า
คนซ้ำนี่
เศร้า
สาววายไปยืมเรื่อยเนาะ
แม่น
ก็เลยถามพ่อแพทย์เล่นเล่น
บ่ได้ครับ โอเคพี่น้องบัดนี้เนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ถามเบิ่งให้ข่าวให้ เอฟ ซี ฟังเธอมีผู้อยากกัน
ช่วยบ่
ช่วยเฮ็ดเพื่อนเฮ็ดซานให้พ่อแพทย์
ช่วยพ่อแพทย์บ่ ส
โดย
แล้วเพื่อนแล้วซาน
าธุ
โดยสบายดีเด้อเอฟซีเด้อ
พัฒนาข่อยก็ได้
สายบุญที่
มาเบิ่งทางนี้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
จิตใจงดงามเช่นนี้
แมนหาได้ยะพี่น้อง
แม่น
พ่อแพทย์เก่งอย่างเลยป่ะ
เก่ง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 
ให้มาชิดเลย
เอาพี่น้องเนาะพ่อแพทย์กับผู้ดีสามนาทีสิจบคลิปแล้วซะนะนั่งถามนั่งเว้านั่งร่วมกันก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โลสบายมาเอา
ได้ได้พ่อเล็กเรื่อยไปยืมเล็กเรื่อย
โลสบาย
บ่ได้เอาให้ไปทำไอ้เธออีกสิจะไปยืมโลดสิจะยืมได้
ไปเอาเรื่อย
อ๋อ
พอไปอยากไปวนวายเงินหลังนั้น
อ้าวเพิ่นให้บ่บัดนี้คือมาเป็นอย่างนี้บัดนี้
บ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย
ดีเนาะ ดีดีดี
เอาโอเคพี่น้องเนาะ
เป็นยังไงเราให้บ่
เขามายืมนะเขาจะว่าไปทำบักเทิดอีก
หลายนาทีแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้นั่งเล่นนั่งล้มนั่งหัวนำกัน
บ่เข้าใจเขาว่า
กับบ่าวบอสถามเรื่องเฮือนเรื่องซานว่าซั่นโอ้ยยังบ่ทันแล้วพี่น้องเนาะเฮือนพ่อแพทย์ก็ได้
แล้วก็เขาก็เอาว่านพัวเขาเนี่ยไปเฮ็ดไว้เป็นมาเป็นงัวนี่สะ
ยังตั้งเสา ก่อแอว ยังบ่ได้เอาดินเข้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
พี่แต้มเล็บเบิดแล้วว่าจะบ่แต้ม
อย่างอื่นก็ยังได้ซำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เขาบ่ได้แปลง
โอ้ได้แต่พุทธงาม
เอาโอเคพี่น้องจังใดก็ขอ
ใช้อะไรอิ่มร้อยอะไรมาให้ประเทศ
ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้องจังใดก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
บริษัทครับ เป็นเป็นอาลีตัวเป็นอาลี